โอเคสวัสดีทุกคน วันนี้เรากำลังจะไปเชียงรายกันไปรับลมหนาวที่เชียงราย ตอนนี้เราอยู่กันที่สายการบินแอร์เอเชีย flight เช้าสุดเลยวันนี้ ตอนนี้เครื่องกำลังจะ take off ละ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it.
ถึงแล้ว ตอนนี้จากที่เราลงเครื่องเรียบร้อยเราก็เดิ
ใช่
นทางมาที่
ใช่ใช่ใช่
อะไรนะ
เออ
พ่อขุนเมงราย
ใช่พวกแมงลายสการะ
มาบอกพ่อขุนก่อนว่าเราเดินทางมาถึงแล้วนะ
ไม่มีคนเลยนะ
<laughs>
มีแต่คนขาย
วันนี้ไม่มีคน
พวงมาลัย
มีคนขายพวงมาลัยก็ซื้อมาสักการะท่านได้ แต่เราไม่ได้ซื้อเดินมาแล้วศาลพ่อขุนเมงรายก็ได้อยู่ตรงกลางแยกเลยกลางสี่แยก นี่องค์ท่านเป็นแบบนี้แล้วที่แรกที่เรามาก็เป็นสิงห์ปาร์คโอเคเรามาซื้อตั๋วกัน
สิง โอ้โหทำไมกิจกรรมมันเยอะขนาดนี้
ใช่
ดูนี่นะ มีท่าใหม่นะ
เอาไปกระโดด ท่าดีใจ โอ้โหตอนนี้เรากำลังจะไปเอาเช่ารถกอล์ฟเดี๋ยวรถหมดไปก่อนแล้วกัน
รีบเข้า6ที่นั่งเดี๋ยวจองไว้
แล้วก็เรากำลังไปซื้อตั๋ววิ่งเลย
ที่นั่งก็นั่นไง
ไหนมีอยู่อีกเปล่าอ่ะ นี่ ตรงนี้ก็สำหรับซื้อตั๋วแล้วก็
3
ตอนนี้เราก็ได้รถกอล์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะเข้าไปใน
นี่แล้วใส่นี้ด้วย
park สิงห์ปาร์ค ใช่แล้วเขาก็จะมี wristband แล้วก็มีเช่ารถกอล์ฟนี่ตามเวลา
เขาเรียกว่าลิปแบน
นี่เราก็ออกมาจากที่เช่ารถกอล์ฟแล้ว
แล้ว ใช่
เราตรงไป
อันนี้เขาสูบน้ำ
เขาสูบน้ำพี่สูบน้ำอยู่
นี่ก็คือ บรรยากาศภายในสิงห์ปาร์ค
bye bye see you สวัสดีเจ้า โหพื้นที่เขาเยอะมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตามจุด แต่ละจุดจ้า
มอซ่าไป
อ๋อ นะเขากำลังสร้างเหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะ
หมูเปล่าหมูเฮ้ยไม่ใช่วัว สิงเหรอ
อ้าวเหรอ อ๋อ
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่โอ้ ทำเป็นสิโอ้มีฟันด้วย
ใช่ใช่เหมือนสิงโต
สุดยอดไปเลย ก็เป็นบรรยากาศข้างในตอนนี้พี่ๆก็กำลังทำงานกันอยู่
เจ็บคออ่ะ
อากาศดีมากไม่ร้อนนะทุกคนเห็นแดดแบบนี้นะแต่อากาศเย็น
น่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่
ทำรายการ
ปลูกอะไร ทำไมเขาทำให้มันเป็นช่องเข้ากันได้อ่ะ
ใช่ เข้าใจทำ
เออทำได้ไงอ่ะ
โอ้ยอันนี้สวนดอกไม้หรือเปล่า
เตรียมปลูก
อะไร
ดอกไม้
เขา
ตรงกลางน่าจะเป็นต้นอะไร
น่าเอ้ยดอกหญ้าเหรอเอออะไรสักอย่างหนึ่ง
อันนั้นเขาหน้าปลูกอะไรอีกเนาะ
ดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นใช่ เขาน่าจะเตรียมตัวทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อันนั้นอะไรอ่ะเหมือนประตูอะไรเลยอ่ะ
โห ไหนครับอ๋อที่เขาถ่ายรูปไง ที่ถ่ายรูปเหมือนขึ้นไปบนประตูแบบ สวรรค์อะไรอย่างเงี้ย
มีอันนั้นด้วยนะชิงช้า
มีชิงช้าโอเค เราได้จุดเช็คอินเราละ มาแล้วมีชิงช้าด้วยวิ่ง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  ไปเลยไปเลย โอ้ มาเลยคนละอันเลยลูกคนละอันเลย มาค่ะเดี๋ยวค่ะมา ไปเลย
ขึ้นเขา
ขึ้นเขา
ทำไมชิงช้านี้น่ากลัว
เอาเลยผลักกันเลยสองคนเรากราฟิกพร้อมยัง1 2 3ไป
ให้หน่อย
เอาขึ้นเอ้
โอ๊ย
ย
จะล้มมัน
<laughs>
เอียงมาฝั่งเนี้ย
เฮ้ยจิ๊ก
ว้าว มาแล้วมาแล้ว
สูงมาก
ขึ้น
สวยงาม นี่ก็เป็น จุดถ่ายรูปอีกที่หนึ่ง
แบบ บันไดขึ้นสวรรค์น่ะ
ใช
แต่คนนี้
่
สวรรค์ไม่กี่
อยู่อ่ะ
บันไดขึ้นสวรรค์ชั้น7
<laughs> เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเบื้องหลังที่เขาถ่ายอุ้ยทำไมอยู่ตรงไหนมันสูงจังอะคืออะไรเดี๋ยวให้ดู
มากระโดดพร้อมกันไหมกระโดดพร้อมกันไหม1 2 3
ปึ๊บ ตอนนี้อากาศดีมากเลยขนาดตอนนี้กี่โมง10 โมงกว่าๆก็ แดดแรงนะแต่อากาศเย็น
แรงแต่ตอนนี้ไม่รู้สึกเย็นรถกอล์ฟก็ ไม่เหมือนถ้าเราได้เยอะแล้วเราเอาหัวออกไปเย็นอยู่ไง
<laughs> ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ โอเค ได้เดี๋ยวเราจะ แวะถ่ายรูปแต่ละจุดไปเรื่อยๆจริงๆแล้วมันเป็นแค่นี้เองเห็นไหม
อย่าขึ้นไป
นี่แหละ
แล้วก็คนก็จะถ่ายแบบประมาณว่าโอ้อยู่ข้างบนจริงๆไม่ใช
เฮ้ยมันจะคว่ำลงไปปะวะ
่ มันอยู่ต่ำๆนี่เอง
ไม่เอาจับดิ โตไม่เอากลัวคนเดียว
แข็งแรงอยู่ลูกไม่ต้องกลัว
ไม่เอาอ่ะ
ขึ้นมาเป็น10ก็ได้ นี่เลย
คนเดียว
อันนี้วิวบนบันไดชั้น
มาก
บนอะไรนะ
ออกไปก็ไม่กลัวมันพัง
เป็นเหมือนเป็นอีกจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งจุดถ่ายรูปจุดหนึ่งอย่างนี้ดีกว่า
เอ้ยเอ้ย
อ๋อนี่ทุ่งลาเวนเดอร์หรือเปล่าใช่เปล่า
สิงห์พาร์คอ๋อ
ดูหน่อยดิดูหน่อยดิเป็นยังไง
ที่ ที่นุ่นวรนุชมาพรีเซนเตอร์
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันดอกอะไรนะใช่ดอก Forget me not เออ
ละ อ๋อ
Forget me not ใช่ใช่ Forget me not แนะนำให้เอาไปปลูกที่บ้านนะ
ระวังรถถอย
2 เดือนตาย นี่ถ้าใครไม่ได้เช่ารถกอล์ฟก็จะมีรถนี่รถนำเที่ยวรถรางนำเที่ยวคนละ50 บาท โอเคเราหาที่จอดรถก่อนนะ
ตรงนั้นเลย
ที่อะไรโอ้มีรถบ้านด้วยรถพ่วงรถบ้าน อันนี้ก็เหมือนจะเป็นลานแบบถ่ายรูป
ที่เนี่ย
สวยๆงามๆไปดูกันสิว่า
มันเหมือนภูเขามันกดนะแต่มันไม่กดเท่าไหร่นะ
เป็นยังไง อ๋อถ้ากดมันต้องเป็นร้านชาลูก
อ๋อ
อันนี้คือถ้าคุณพ่อ คิดไปเองน่าจะเป็นต้น Forget Me Not นะ ทุกคนเดินตามนี้นะลูกเดินตามนี้นะไปดูกัน
ก็ไม่ขอไปได้ไหม
เอ้ยไม่ใช่ Forget Me Not นี่ต้นอื่น
เดินไปเร็วๆ
เดี๋ยว เราไปเดินได้หน่อย เอามาเดินมา
โอ้โหมีสองทางเอา
โอ้มีประตูตรงนู้นด้วย
แล้วไปขอเดินนำหน้าได้ไหม
ได้ลูกได้อุ้ยตรงนี้มีน้ำทำไงดีทุกคน
ไหนอะ
มีน้ำทำไงดีทุกคน
ดูเลย
ต้องกระโดด1 2 3เอ้ย
ได้เหมือนกัน
ดีไซน์กระโดดได้ไหม
ไปกัน
ไปเลย
ทริกออทรีได้เปล่าเนี่ย
ไปเลยดีไซน์ขาไป โอ้ยประตูนี้เปิดแล้วไปไหนเอ่ย ดูหน่อยสิ
ประตูโดเรมอนหรือเปล่า
เปิดเลยก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม โอ้โห
ไม่อีกมิติหนึ่ง
อ้าวอีกมิติหนึ่ง ไป สวยมาก
เอาอยากเล่นอี trick or treat ไหม
เอาดิ ถ้าเปิดไปก็จะเจอคนแล้วนะไหนเราลองเดินไปตรงนี้สิ ไปตรงนี้กันทุกคนไป นี่เขาก็ปลูกดอกไม้เยอะมาก เยอะแยะมากมาย สังเกตเหมือนเขาจะรดน้ำตลอดเวลาเลยนะ เหมือนรดน้ำตลอดเวลา ก็ปิกวิ่งมาก็ปิกวิ่งมาปิกวิ่งมาโอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปกัน
ไปที่ไหนเอ่ย
ขับไปต่อถ้ามีจุดอะไรนี้เราก็
ครับ
เริ่มไปต่อ
โอเค ลุย เหมือนจุดรับชาหรือเปล่าดูแผนที่ดิ
ไหน
ใช่ไหม เดี๋ยวนะเหมือน
ใช่ใช่
อันนี้รับชาฟรีหรือ
Black your own tea นั่นไง
เปล่า เออแปลดิแปลว่า อ้าวภาษาอังกฤษวรรคำไม่ได้เลย ทีนี้
Blend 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 your own tea
จอดตรงนี้ได้ไหมรถกอล์ฟ
ก็คือ blend กาแฟของตัวเอง
อ๋อโอเค ได้ เดี๋ยวคุณพ่อไปถามให้ว่าใช่ตรงนี้ป่ะ คิดว่าใช่คุณพ่อคิดว่าใช่
นั่นเราไปไหม
แล้วดิ นี้เราเหมือนเจอ ชา ดูสิ ชาอะไร เอาตรงนี้ป่ะครับที่ให้มารับชาฟรีป่ะ ใช่ไหมโอเค ทุกคนต้องใช้ wristband นะแต่ละคน
ไอ้อันนี้มันก็คือไร่ชาแล้วนี่
ใช่ไร่ชาอันนี้คือไร่ชา
แล้วก็คือเอากระบุงมาเก็บชาเหรอ
ต้องถามเขาไปถามซิถามซิ
เราจะสาธิตวิธีชงชาอูหลงกันจ้ะ
ก็รับชาไป อ่ะ อ่ะ
นี่นะคะเปิดปากซองนะคะ
ก็ไป
ผสมตามสูตรก็ได้หรือว่าตาม ลูกค้าผสมเองก็ได้ค่ะ อย่างละ1 ช้อนนะคะ
อืม โอเค
ก็คืออะไรอ่ะบรรเทาภูมิแพ้สดชื่นย่อยอาหารผ่อนคลาย
แต่ว่าสูตรนี้มิ้นจะหมดนะคะ
เอาฝา
อ๋อเรียนดีท็อกได้ไหมขอดีท็อก
อ๋อ
ได้ค่ะ
ดีท็อกก็เตรียมหาปั๊มเลย
จะมีป้ายบอกนะคะ
ขอดีท็อกขอสูตรดีท็อก
ไหนดีท็อกอยู่ไหน
ไหนนะเอาอันนี้ก็ได้ดีท็อก
กุหลาบก็ดีท็อกเหมือนกัน
ชาอูหลง
ก็มีเยอะมากเลยนะ
แล้ว
มะตูมเก๊กฮวยมะลิกุหลาบ
ไหนอะทำกับอะไรอะ
เปิดปากซองออกได้เลยค่ะเอากุหลาบไหมคะก็
เปิดฝาค่ะลูก นี่ค่ะเปิดฝาเลยลูก
ตักได้เลยค่ะอย่างละหนึ่งช้อน
แล้วก็คือเอามาใส่ไว้ในนี้เหรอ
ใช่
ใส่ไว้ในซองค่ะ
อ๋อ
เพื่อเอาไปใส่แก้วในนู้น
อ๋ออ่ะก็คือชาอูหลงเอาแล้วก็กุหลาบ
กุหลาบอยู่นี่
กุหลาบอยู่ด้วยลูก
กุหลาบสองกราฟิกกุหลาบสองช้อน มามีเอาสูตรดีท็อกดูดิ สองช้อน
สองช้อนใส่ไป่หนึ่ง
หนึ ง
มีกี่ช้อนเนี่ย
สอ
หนึ่งอย่างละหนึ่งช้อนค่ะ
ง อ่ะ
โอเค
แล้วก็มะลิอีกหนึ่งช้อนนี่มะลิอันนี้ลูก
มะลิอยู่นู่น โอเค
เอามะลิ
ดีไซน์ตักมะลิ โอ้นี่
อุ้ยน่าสวยอ่ะใช่
มันมะลิจริงๆเลยนะเนี่ย
สวย
น้อยมากเลย
โอเค
ดีไซน์เอาอีกช้อนหนึ่ง
โอเคหนึ่งช้อนโต๊ะพอดี
คุณย่าดูคุณย่าเอา สูตรนอนหลับสบาย
โอเคปิดมาค่ะดีไซน์ค่ะ
แล้วซิลปิดปากถุงทางด้านนู้นได้เลยนะคะ
โอเคมาดีไซน์ค่ะลองโดนแก้วนะลูก
ปิดปากถุงกัน
นี่ตรงนี้ปิดตรงนี้ ขั้นตอนต่อไป
ชืบ
กดทิ้งไว้สักครู่ค่ะ
รอให้มันติด
ยกขึ้นเลยค่ะ
โอเคพอ
ใส่แก้วมาเลยค่ะ
อ่ะ กินเข้า
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ติดยังอ่ะ
อันนี้มันได้แล้วเหรอ
ติดแล้วค่ะ
ติดแล้วติดแล้ว
อ๋อใช่ค่ะ
โอเค จากนั้น
แล้วพี่เราก็ใส่น้ำร้อนให้
ใส่น้ำร้อนให้
ค่ะแล้วก็กดไปเลยกดลงไปเลยค่ะ
3 นาทีทานได้เดี๋ยวให้ผู้ปกครองถือนะคะร้อนมากๆเลย
ได้ครับร้อนโอ้ร้อนจี
มีเหมือนชาแตกนิดนึง
นี่ทุกคนเป็นแบบนี้
นี่ไง
ดูหน่อยโอ้รสชาติเดี๋ยวต้องรอ3 นาทีถ้าเราชิม
ใช่
ร้อนนะคะระวัง
อากาศแบบนี้เหมาะกับการชงชาแล้วก็
โอเค
ยกดื่มไปเลยนะจ๊ะ
ใช่เพราะอากาศเย็นมาก
อากาศเย็นนะแต่แดดร้อน
เย็น เย็นจนเหงื่อแตกเลย โอเค
อากาศดีมากแต่ว่า
มาก ไม่ได้ร้อนนะเมื่อกี้แค่แซวว่าเหงื่อแตกแซวเฉย
แค่แสงแดดร้อน
แต่แสงมันจะก็ธรรมชาติชดเชยไง อากาศเย็นก็ต้องมีแดดแล้วโอ้โหหนาวตายเลย
อืม โอ้ย
โอ้ยสวยสวยสวย
อุ้ยดูนี่สวยมากเลยภูเขาอะ
ระวังตกท่อนะลูก
เดี๋ยวเราจะเอาชาที่แบบมีชงด้วยตัวเองเมื่อกี้นี้สูตรดีท็อกนะมากินกลางไร่ชาโอ้ยสวยอะ
อุ้ยเขามีสปริงเกอร์ด้วยนะ
เออ
เขารถแบบนี้อ๋อนี่ใบชา ทุกคนดูทุกคนดูนี่ยอดโอ้โหแต่เขานี่อันนี้คือยอดชาเนี้ย น่าจะเก็บได้ โอเค สวยมาก นี่เขาวงกตโอ้โห เขาวงกตที่พี่กราฟิกบอกคือนี้นี่แหละ
อ้าว
อันนี้คืออะไรเม็ดชาเหรอสรุปเป็นไร่กาแฟนี่
ไม่ใช่
ตลกเลยนะไม่น่าใช่
เดี๋ยวไปถามเพราะว่ามันมี
ใช่แหละนี่คือ
กระบุงอยู่อ่ะ
ไร่ชาคิดว่าชา สวยมาก
อ้าวมีขอโทษค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดผิดไม่ใช่ยังไงก็คอมเมนต์มาบอก ใต้คลิปด้วยนะจ๊ะ อ้าวมามีก็จะเก็บแล้ว
เขาถ่ายตรงไหนอะ
โอ้มีบึงด้วยมีบึงด้วย
สวนดอกไม้อ๋อร้าน
อยาก
ฝั่งนี้ก็มีบึงทะเลสาบนี
ชา อ๋อ่นี่ไงเดี๋ยวเราจะไปสวนสัตว์
อ๋อต่อไปคือสวนสัตว์ใช่ไหม
ใช่
โอเค
แต่ก็พิมพ์ไม่อยากไปสุด
ใช่คือสวนสัตว์
โอ้
เดี๋ยวเราจะเข้าป่าแล้วนะทุกคน
เราจะเข้าจักเกิลปะเนี่ย
ใช่
โอ้
โอ้
โอ้ยาพาราโอ้โหสวยสวย
ย อันนี้คือสวนยางพารานะจ๊ะ
โอ้
หมื่นต้น
โอ้ยน่าไปวิ่งเล่นเนาะ
สวยงาม
หมื่นต้น
เย็นเลยตรงเนี้ยข้างในอ่ะ
มีแต่หมื่น
โอ้ยมีคนงานทำมากรีดยางแล้วเนี่ย
โอ้ดูดิ
ไหนคืออะไรอ่ะ
มีใครอยู่ไหม
โอ้
วิ่งเลยปก ไม่มี โอ้ยโล่งมากเลย นี่ดูยางอันนี้คือยางพารานะ
พูดยังไงอ่ะ
ก็คือตอนเช้าๆประมาณตี 3ตี 4เขาก็จะกรีดอันเนี้ยเห็นไหม กรีดยาง เพื่อให้น้ำยางมันออกมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วเขาก็จะเทรวมกันแล้วเอาไปทำรองเท้าแตะเอาไปทำที่นอนอะไรประมาณนี้ลูกนี่แหละต้นยางพาราทุกคน
อืม
โห สวยมาก เห็นเลย
ไปต่อกันฮู้เว้ย
ไปต่อหูยะ
เอาแล้วตอนนี้เราก็มาถึงสวนสัตว์แล้วนะจ๊ะเด็ก
ว้าสวนสัตว์ถึงแล้ว ไปดูยีราฟก่อนแล้วกันนะ ขึ้นไปก่อน
ๆก็ไม่มีสัตว์เยอะ
ใช
แต่ก็มี่มุมน่ารัก
โอ้ยขึ้นไหวไหมขึ้นไหวไหมโอ้ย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 
โอ้ยยีราฟน่ารัก กราฟิกดูดิ
ไหน
นี่ไงยีราฟเราไปดูยีราฟกัน
อ๋อมีม้าลายอยู่เป็นเพื่อน อันนี้มันมีไม่ลงได้ไหม
โอ้โหตัวนี้ตัวอะไรนี่
อุ้ย
ดูตัวนี้ดีกว่า
ชื่ออะไรนะป้ายมันอยู่ตรงนู้น
เราสงสัยว่าทำไมยีราฟที่นี่คอสั้น
ดูดิกราฟิก
ตัวอะไรนะ เหมือนวัวเลยเขายาวมากทุกคน กำลังกินหญ้าอย่างมัน
มันมากเลยนะ
โอ้โหดูเขามันดูเขามัน ดูเขา อันนี้คืออะไรอ๋อนี่ไม่ใช่บอกว่า เพื่อความปลอดภัยโปรดระมัดระวังอย่าเข้าใกล้อย่าสัมผัสสัตว์นะ
ทำไมอ่ะ
คนดูเขามาสิ นี่เขาไม่เกี่ยวกันดูเขาไม่เกี่ยวกันใหญ่แล้ว ดังกุกกักกุกกักเลย
ไปลุกหน่อย
นี่เขากินหญ้ากันอยู่เห็นไหม ได้เขามันโป่งมันได้ยินเสียงตรงกลางมันกวงกวงป้อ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 ง
อย่างกับพลาสติกเลยนะ
ใช่ โอ้โหทำไมคนนั้นเขาเป็นคาราบาวนะลูก ฮะ ดูดิดู หนูดูเขาเป็นอย่างนั้น ไปเดี๋ยวข้ามฝั่งมาดูยีราฟกับม้าลายกันมาค่ะดีค่ะมา
เว
มา
สาม
เลย
จิก ปั๊บ
อันนี้ก็จะเป็น ระวังสะดุดนะลูก ยีราฟ กับม้าลาย นี่เขาก็มีให้อาหารด้วย นี่ zebra zebra giraffe <laughs> สูงมากว่าไง โอ้มีหลายตัวเหมือนกันนะแล้วเขาก็มีให้อาหารด้วยซื้ออาหารจากด้านนู้นแล้วก็ให้อาหาร ทั้งยีราฟทั้งม้าลาย นู่นอันนั้น น่าจะเป็นอาหารม้าลายแน่เลยมาขึ้นไปอยู่ด้านบน กิน เวลามันกินปล่อยเลยนะลูกเพราะว่าเดี๋ยวมันดึงมือเอ้ยจะพาเอา <laughs> ตายแล้ว
Happy birthday
เอา แต่ละคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอากิน กินลูกอ้าวนี่ม้าลายกินใหญ่เลย โอ้สงสัยเขาหิวเอา เอาตัวเล็กบ้างตัวเล็กบ้างเอาตัวนี้บ้างตัวนี้บ้าง เอาเลยกินเลยโอเค
พักเหนื่อยกินครัวซองน้ำสตรอเบอรี่กับเค้กใช่ไหมคะ
ไอพี่สยามอยู่ร้านที่ว่าครัวซองเป็นแท่งสี่เหลี่ยมอะ
โอ้อร่อยอร่อยไหมคะ โอ้โหโอ้โหมีความสุข กินช็อกโกแลตมีความสุข
ไม่ต้องกินช็อกโกแลตตามนะเดี๋ยวอ้วนนะ
<laughs> ไม่กินหรอกคะ โอ้น่ากินมากเลยเนี่ย
คือไม่กินของหวานกลัวคนแม่อ้วนอยู่แล้ว
กินของหวานมันจะอ้วนนะมันก็จะฟันผุด้วยนะ เสร็จแล้วก็ต้องไปแปรงฟันด้วยนะคะเนี่ยรู้ไหมคะ
ต้องแปรงหรอ
ไม่แปรงไม่ได้นะคะมีแมลงมากินฟันนะคะ แมลงชอบกินของหวานในฟัน
ชอบกินหิวไหม ก็กินเงินของกะปิสิไม่ต้องกินอีกอะ
อ่ะ กิจกรรมเย็นนี้ก่อนไปกินข้าวของเราคืออะไรพี่กราฟิก
ให้อาหารปลา
คือเล่นก้านกล้วยนี่เอง
<laughs>
<laughs> ให้อาหารทุกคน
เล่นกันปลา ให้อาหารปลาอู้อันนี้ตังไปซื้ออาหารปลาเหรอคะ
ใช่
ไปซื้ออาหารปลาที่ล็อบบี้กัน
เด็ดกับเด็ด อันนี้น้ำแข็งนี่นะ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์มากำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ค่ะโอ้มีคนกดอยู่แล้วล่ะค่ะ นี่อันนี้ก็คือแผนที่โรงแรมของเราโอ้โห วันนี้ก็เต็มทุกห้องนะจ๊ะ วันเสาร์มักจะฮอตเสมอ
ให้น้ำแข็งมันหายละลาย
ไป ตู้เย็นมันเย็นมากเนาะ
เย็นแหละ
น้ำเป็นน้ำแข็งเลยใช่ไหมครับ
เย็นจนแข็งเลย
ไป
มันเยอะเกินที่มันจะถือไหว
เดินไปทางไหนดีเดินไปทางนี้ได้ไหมเดินไปทางนี้สิ
มันเยอะเกินที่จะ
ห้ามเอารถมาเด็ดขาดห้ามเอามอเตอร์ไซค์มาเด็ดขาด
โอ้โหดีไซน์อ่านป้ายได้แล้วว่าดูสิ
อ๋อเอามองหาไม่เธอ
ห้ามใครบ้างคะห้ามใครเข้าคะ
ห้ามรถเข้าห้าม เอามอเตอร์ไซค์เข้ามา
อ๋อแล้วก็ห้ามอะไรอีก
ห้าม
ไปกินที่จะออกไปแล้ว
ห้ามเด็กเข้าไหมคะ
เด็กเข้า
อ้าวห้ามเด็กเข้าด้วยเหรอไม่เห็นมีรูปเด็กเลยแสดงว่าเด็กเข้าได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เด็กเข้าได้ไม่มีรูปเด็กห้ามเข้า
โอเค
คุณพ่อไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
ได้อาแล้วมาหกถุงเลยนะ
ไปกัน
อามาแย่งของดีไซน์
โอเค
แบ่งย่าเป็น6 ถุงนะ
ไปให้ที่ไหนให้ที่หน้าห้องเราเหรอ
โอ้ยโรงแรมฝั่งนี้น่ารักเนาะ2ชั้นน่ะ
ดี
ฝั่งนี้น่ารัก
เออกุหลาบปลูกเองทำไมมันชอบเป็นแบบนี้มันชอบ
สวยเนาะ
ไม่มันชอบทำไมทรงมันชอบไม่มีเนาะ
มันเก็บทรงไม่อยู่ไง
เก็บทรงไม่ยู่เหมือนเป็นจังได้มันเป็นจังได้
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นทำไมอย่างนี้ทำไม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 2 3ทีเฮ้ย
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
<laughs>
ช่วยด้วยดิ โอ
โอ้
น่า
ย
้
อุ้ย sorry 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 มันเป็น
โอ้สวยมากเลยดอกกุหลาบนะจ้า
โดนทำไมอ่ะ
โอ้มันสวยอย่างนี้เนี่ย
ขอเล่นหน่อย ไม่อยากเล่นเฉยๆ
ไป ไหนห้องเราไปทางไหนต่อ
เลยเนี่ย
ซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ไม่เอาก็ไปแข็งแรงอยู่แล้ว
เอามาไปถือเอง
อ่ะ
นี่ไงเขาก็มีป้ายบอกอยู่
ใช่มันเป็นบาร์จริงๆ
ให้ถึงทั้งหมดเลยใช่ไหม ได้เลยถึงนี่ไหว เอามาให้เราคนละถุง มาให้ก็อีกอันนึง
มาให้ไปกันหนึ่ง ก็ไปแข็งแรง
ช่วยกันถือ
โอ้ยอันนี้กุหลาบขาว
สวย
กุหลาบชมพูด้วย
เป็นรีสอร์ท เป็นรีสอร์ทที่ สวยงาม ร่มรื่น
เป็นรีสอร์ทที่ต้นไม้เยอะเหมือนกันนะต้นไม้เยอะต้น่ไม้
ใช ก็แบบแนวรีสอร์ทเนาะมันก็จะไม่เหมือน
ใช่
โรงแรมที่เป็นตึกๆอะเนาะ
แต่อย่างเงี้ยดีกว่านะแต่แล้วคนชอบอย่างเราอย่างคุณพ่อคุณพ่อชอบว่า
ใช่ใช่
ไม่ต้องมาลงลิฟต์ตัวเดียวกันทั้งหมดปึ้งอะไรเงี้ยอันนี้คือก็
อืม ก็ห้องใครห้องมัน
ออกไป ใช่ใช่ดู
ชิลใครชิลมัน
ชอบแบบนี้มากกว่า
อุ้ยลองโยนตรงนี้ไหมอ้าวก็ถึงห้องเราแล้วนี่
นี่ไงห้องเรานี่ไงเราเดินทางนี้ไง
เฮ้ย
อ่ะไป
เอาบอสปรอ
ของเราอยู่ฝั่งนู้น อันนี้แหละบ่อนี้แหละที่เราจะให้
นี่ไงปลา
พี่กาแฟจะลองเหรอ เดินไปทางนู้นเหรอ
อ้าวรีวิวห้องหน่อย ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมโพวดลเชียงรายนะจ๊ะ
โพดลรีสอร์ทแอนด์สปา
ใช่รีสอร์ทสปาโอเคห้องก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก็จะเป็นรีสอร์ทแบบนี้เนาะ สวยงามมีบึงอยู่ข้างหน้า เข้ามาปุ๊บสิ่งแรกที่เจอก็คือเจอเตียงนอน
ทุกคนมีกาแฟด้วย
ตรงนี้ต้องมีอยู่แล้ว มีชามีกาแฟมีน้ำเปล่า ห้องที่นอนก็อาจจะแบบเหมือนล้านนาล้านนาหน่อย
หิวน้ำพอดีเลย
แม้นี่ห้องเตียงก็เป็น king size
ที่จริง ใช่ที่จริงอันนี้มันเป็นรูปดอกไม้แต่ก็ไปทำพัง
แกะน้ำให้หน่อย
อ๋อไม่เป็นไร
แกะน้ำให้หน่อยหิวน้ำ
ได้ค่ะ ตรงนี้ก็หน้าต่างจริงๆอ่ะไม่ต้องเปิดแอร์เลยวันนี้เพราะว่าอากาศเย็นเราก็เลยเปิด รับแอร์ธรรมชาติ
เพื่อนๆมาดูนี่ดิ
ไหนพี่กราฟิกมีอ๋อมีโคมไฟ
ติดติดติด
อ๋อเปิดยังไงลูกเปิดให้พ่อดูดิ
ไม่รู้อ่ะ
เอา
มันไม่มีที่เปิด
นั่นไง
ตรงนี้ไงที่เปิดชีวิต
สวยงาม โอเค ก็ห้องโดยรวมก็ถือว่าโอเค
ทำที่จะก็เหมือน
แล้วก็มีสำหรับมุมทำงานคือตรงนี้
แม่
ใช่
แกะให้หน่อย
ก็
ค่อนข้างส่วนตัวนะเพราะเขามีตู้มากั้นตรงนี้ด้วย ก็นั่งทำงานได้แล้วก็เป็นห้องน้ำซึ่งห้องน้ำก็
มีจากุชี่
ทั่วไปก็จะมีจากุชี่มีอ่างอาบน้ำมีห้องน้ำ เนาะถือเอ้ยไม่ใช่จากุชี่สิมันเป็นอ่างอาบน้ำธรรมดา
อ่าง
แล้วก็มีโซฟาปึ๊บ
แล้วก็ นี่วิวห้องอาบน้ำมาดูฝั่งนี้
ไหน มีห้อง อ้าว มีเปิดดูด้วยไหนดูสิ
ไม่เหงานะอาบน้ำแล้วไม่เหงานะ
เปิดยังไงอ๋อ
โอ๊ย
โอเค
อาบน้ำไม่เหงานะจ๊ะมี
ได้เลยดีเนาะดีดี
เพื่อนดูเราอาบน้ำ
ใช่เวลาลูกเราอาบน้ำทำธุระในห้องน้ำก็เห็นลูกเล่นอยู่ดีมากเลยแล้วก็มีทีวี
ทีวีก็
ประมาณนี้ ประมาณ 38 นิ้วก็ถือว่าโอเคเพราะส่วนใหญ่มาเที่ยวก็ไม่ค่อยได้ดูอยู่แล้วเนาะน่าจะมาถึงแล้วก็
ไม่ได้ใหญ่มาก
โอ้ยเตียงสวยอ่ะอันนี้มันเป็นผ้าม่านด้วยนะ
อาจจะนอนเลย แต่พ่อชอบเตียงมากป้าเตียงเป็นผ้าม่าน่
นี ผ้าม่านด้วย
สวยงามสวยงาม
สมัยเนี้ยก็แบบชอบแบบบ้านด้วยไงมันก็เจ๋งเหมือนกันนะเพราะก็แบบชอบ
ครับ
มันเหมือนเรานอนในคอกอ่ะ
ปิด
ใช่เหมือนสมัยก่อนที่กางมุ้งคล้ายๆมุ้ง
ปิดเลยได้ไหม
กางมุ้ง
ปิดเลยเหรออันนี้เหรอเป็น
อยากลองปิด
อ่ะลองปิดสิคะ
จะได้เป็นบ้าน
ลองดูลองดูลองดู
นี่ไงมันก็เป็นม่านแบบ
แหมกลางคืนเดี๋ยวนะกลางคืนบรรยากาศมันจะได้มากเลยนะ
เหมือนที่นอนสมัยก่อน
<laughs> ล้านนาสุดๆจะมีเงาเดินตอนกลางคืน
เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
วาย ไม่บอกแล้วกันนะคิดเอาเอง แต่เขาตกแต่งค่อนข้างโอเคเลยเหมือนกับ เชียงรายล้านนา โอเค
ไปดู
วันนี้ก็พอแค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายแล้วเจอกัน
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let